มันเปื่อยบ่ <coughs> โอ้ยนิดอย่าง กินอยู่หามือแล้วหน่อย
โอ้โห มันได้เป็นอาทิตย์พุ่นเลย
ฮะ มึงกินบ่
โอ้โห มันได้เป็นอาทิตย์
ฮะ
กินได้เป็นอาทิตย์
พี่น้อง
เอา ผู้ใดเฮ็ดวะ
ก็กูนี่แหละ กูเลย
โอ้ สะพมตักหลายเนาะ
เอากินโลด กินโลด เต็มหม้ออยู่
ปลาซี
แซ่บแล้วน้ำปลาอีกเนี่ยดูนี่
พูดอะผักอะ เอาไปเก็บผักกระถินมาใส่เนี่ย
ไปดูข้างหน้าบ้านนี่
เจ้ โอ้ เอาหมกถั่วงอกปลูกไปติ
ปลูกไว้พวก เออ หมกถั่วงอกก็ปลูก บ่แม่น หมกถั่วงอกขอเขา
เขาเจ้าเห็นมาติ
ขอเขาเลย อันนี้ไปลอย
เออ เอาบ่ได้ซื้อจักอย่างต้นน่ะ
บ่แล้ว ได้ปลูกไว้หมดแล้วแถวนี้
ตัว
เออ เอาไปลอยปลูกไว้อีก แล้วหมกแตง โอ้ มื้อแลงผัดผักบุ้งไฟแดงเอานะว่ะ ยังผักบุ้งเหลืออยู่หั่น ผักบุ้งไฟแดง โอ้ กินข้าวสวยบ้างดิ
หน่วยแตง
กินแต่ข้าวเหนียวหลายท้องมันอืด
หน่วยแตง
พูดอะ
หน่วยแตง
เออ
เอาปุ๋ยหยังใส่วะ
อย่าไปโฆษณาให้เขาเถอะ พูดอะมันแซ่บย้อนปลาร้าแซ่บปากแดงนี่นี่พี่น้อง
เออ นี่
ของแท้ ของแท้แท้วะ
ใส่หยังก็แซ่บ
เออ
บ่แซ่บก็ไปหาหมอเลยพวกเจ้า นี่นะ เออ
มึงไปเอาซ้อนมาไป
อิหยังอีก
มากินนำกันกับกูเนี่ย กินแบบนี้แหละ เอ้ย เอาซ้อนส้อมมากับซ้อนมา อันหนึ่ง
ไปยืม นี่แหละ มันเย็นมันกินไหม
เออ
มาเด้อน้อง ยาลดกรดก็มีกินได้หลายแล้วกัน
จับกันแล้วว่ะ
เหี้ยครับ เอาซ้อนให้น้ำเนี่ย
เอาเนี่ยไปเอาอีกไง
ซ้อนกับส้อมให้น้ำเนี่ย
เออ คุณหมอ อีกแล้ว โอ้
เอาเอิ้นพี่น้องทางบ้านเฮามากินแหน่เนี่ย
มา มา มาครับ มา มื้อนี้เฮ็ดขนมเส้นกิน
เขาเจ้าสิเชื่อบ่เนี่ยว่ากูเฮ็ดเอง
ฮะ
เขาเจ้าสิเชื่อบ่ว่ากูเฮ็ดเอง
บ่เสี่ยงเด้ กูนั่งเบิ่งอยู่อะ โอ้ เอ้ย กูเป็นคนโน้นนั่งเบิ่งแท้ๆ
เออ บอกเขาเจ้าเด้อว่ามันเป็นจั่งใด ก็ได้กินฝีมันเฮ็ดแต่ละอย่างนี่
เออ หมอ หมอ ตีนสุกไปตีนน่ะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ตีนสุกไป
นี่ตับไหม
เออ
ตับไหม
พูดอะ
ผักบุ้งหวานดีบ่
หวานด้วย
โอ้ ผักบุ้ง บุ้งมื้อนี้มันต้องซอยดิบๆ จังซี่ล่ะ บ่ต้องไปลวก เนาะ ล้างน้ำดีๆ แล้วก็ซอย เอา
มา มา มาครับ มาเด้อ อันนี้ละ มา ผู้ใดใกล้ๆ ก็มา
เต็มหม้อ
เออ เฮ็ดเป็นบ่ไปเพลไป อยู่สามคน เอา ผู้ใดอยู่ไสใกล้ๆ ก็มาเด้อเนี่ย บ่วินนี่
เออ
ปิดแก๊สก่อนนะ
เต็มหม้อใหญ่
เฮ็ดเป็นแบบเพลพระ
เอา พี่น้อง มากินนำกันนั่นละ หิวแล้วครับ นี่แหละครับ คนทำ ของแท้ ของแท้ครับ น้ำยาป่าปลาทูสมุทรสาคร จวด